นี่เออดูพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยครับมีเฉดดงมี shader อะไรให้นะครับ
เอ้ย ตก
มีแบบอะไรครบเครื่องดูดีขึ้นเยอะนะครับ ก็ เอาคุณทำทำไม เอาของไว้ในกองคืนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟไหม้ต้นไม้บรรลัยนะ เออก็ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น เอ่อ Minecraft Sky Chest นะครับผม จะเรียกว่า Sky Chest ได้หรือเปล่า มันก็เป็น โอเคครับผม ซึ่งไอเนี้ยมันจะเป็นแบบเหมือนแบบเป็นเอ่อเป็นเกาะสกายบล็อกปกติเลย แต่ก็จะเป็นแบบใหม่แทนนะครับผม จะเป็นกล่องนั่นเองนะ คือมันจะมีกล่องแบบปิดกับเปิดนะ ซึ่งไอกล่องแบบเปิดเนี่ยเราก็จะเห็นของด้านบนนะ เออแล้วก็แบบประมาณว่าเนี่ยเออไอพวกต้นไม้พวกไอเนี่ยไอเกาะ jungle อันเกาะจัง biome jungle นะครับอันนั้นเอ่อ biome biome ดี เอ็น นะครับผมก็ประมาณนี้เนาะซึ่งไอกล่องที่ปิดเนี่ย
เองด้วยอะ
ก็น่าจะต้องสุ่มเอาว่ามันเป็นของอะไรนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นกันเลยแล้วกัน ก็ก่อนที่จะไปเริ่มเล่นเนี่ยเราก็จะมาแนะนำตัวก่อนนะครับผม ซึ่งคนแรกนะครับผมคุณพีนะครับที่จะแต่งหญิงคนนี้นะครับ หรือ P E E หนึ่งเก้าเอ้ยหนึ่งสี่เก้าหนึ่งนะครับผมส่วนอีกคนหนึ่งก็เวนอมครับเอ้ยคุณเลิกกด
จะได้ จะเข้าไป
shift สิเออเออนี่นะครับที่ skin เหมือนเหมือนงัวหรือเปล่า เหมือนอยู่นะ
เฮ้ยน้อง
ดำลายขาวผมผมมองว่าเหมือน ก็นี่จะเป็นคุณพอสนะครับผมแล้วก็จะมีคุณพีกับคุณบอสสองคนนะครับผม แล้วก็พิกัดแล้วก็วันที่ก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ ให้คุณผู้ชมสังเกตได้ง่ายขึ้นนะครับผม ซึ่งผมก็จะทำเป็นจนกว่าจะจบมังกรอ่ะ จะเรียกว่าทำเป็นซีรีส์หรือเปล่าทำเป็น อี พี นั่นเองนะครับผม ซึ่งผมก็จะทำเอ่อสัปดาห์ละคลิปนะครับผม ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถติดตามดูได้นะครับ ซึ่งก็จะเล่นกับแก๊งเดิมแหละฝนตก <laughs> ฝนตกไล่แขกงี้เลยเหรอ โอ้ยฟ้าผ่าด้วย โอ้ย งั้นก็เริ่มเลยแล้วกันนะครับผมก็โอเคครับผมไปเลยกันครับ นี่แน่ฝนหายไปแล้ว โอเคไป เริ่มเล่นได้ครับ ไปคุณ หน้าที่นี้ก็จะมอบให้คุณพีแล้วกัน
ไม้ร่วง
มาคุณผมขออันนี้ซะ
ไม้ร่วงไปบล็อกแล้วคุณ
ลาวา ไม่เป็นไรครับ
ไม้แพลงร่วง
อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งงานกันนิดนึงนะครับ
ไม้ ร่วง
เออ เดี๋ยวเอา chest ออกก่อนเลย ขอ chest ออกก่อนเลยแล้วกันนะครับ เออ ซึ่งเราจะไปไหน เราจะไปด้วยกันนะครับ ซึ่งผมก็จะทำเป็นเครื่อง lava generator ตรงนี้นะครับผม ซึ่งคุณฝากปู slab ตรงนี้ให้หน่อย นี่ทำเป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้เลย เนี่ย คุณ craft เป็น slab อ่ะ แล้วก็ปูให้มันเป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้ ผมจะสร้างตรงนี้เป็น lava generator ซึ่งก็ประมาณนี้นะครับ
จัดไป
ต้นเกมก็นั่นแหละ เราก็จะอาจจะเริ่มเกมเร็วนิดนึงนะครับผม เพราะว่าผมก็ค่อนข้างแบบ on เซิร์ฟนี้มานานแล้วว่าต้องเตรียมของนู่นของนี่นะครับ เออ ไอเตรียมของนู่นของนี่ไม่ใช่อะไรนะ ผมเตรียมอยู่ตรงนี้แหละ เรื่อง modpack นะครับผมแบบ modpack มันค่อนข้างมีปัญหานะ ผมก็เลยแก้โดยการที่แบบ
ไม้ ร่วงไปแล้ว
sapling ร่วงไปแล้วเหรอไม่มี sapling เหรอ
ยี่
โอเคครับโอเค
เก็บได้มาอันหนึ่ง
ยังดีคุณยังดียังดียังดีคุณยังดีคุณ
ไว้ได้อันเดียว
อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลาวา คุณเอา crafting table ก่อน เดี๋ยว crafting table คุณจะไม่เห็นนะครับ เออออกก่อน มันจะเผาไหมมันจะเผาเผาไฟเอา เออ คุณ craft slab ยังคุณ โอเคชั่วคราวไปก่อนนะครับผมแล้วก็ไปเอออย่าตีอย่าตีผม
เหี้ยเกือบไป
ในตัวผมมีของแรอยู่อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะอุดประมาณนี้นะผมเพื่อไม่ให้มีคนเผลอเดินเข้าไปเหยียบนะครับถ้าเมื่อกี้ผมเผลออุดลาวานี่คือแบบผมแบบหน้าผมก็จะแบบ ว้าว
เฮ้ยเพื่อน
หน้าผมจะแบบเพ้อเลยอะไปดิไปดิ
เพื่อน เพื่อนมึงเชื่อกูไหมว่าจะกลายเป็นไม่พูดเดี๋ยว
เราจะเริ่มใหม่เราจะเริ่มใหม่อ่ะใครอ่ะขอโยนหน้าที่นี้ให้ใครสักคนจะขุดหินตรงนี้ มีสองคนอ่ะไปลงขุดกันคนละอันเลย
ผมผม
คุณคุณมาขุดตรงนี้มาคุณมาขุดตรงนี้นี่คุณขุดตรงนี้คนหนึ่งขุดตรงนี้คนหนึ่งเนี่ยตรงนี้เลย เออเออขุดตรงนี้เดี๋ยวผม
กูทำอะไรกัน
เดี๋ยวผมเดี๋ยวรอขยายเกาะนะครับผมซึ่งเกาะแรกเราจะไปเกาะไหนดีคุณ มีอยู่ซ้ายขวาหน้าหลังเลย ทางไหนดี ฝั่งนู้นดีปะ
ไกลเกิน
โอ้มันไกล
ไปไปจบกลางนี่ก่อนแล้วก็ไปตรงนู้น
ใช่ครับได้ได้ได้งั้นเดี๋ยวเราไปกล่องหน้าตรงนี้ก่อนแล้วกันครับซึ่งถามว่าเราจะเล่นหากล่องทั้งหมดเลยไหมก็ต้องดูก่อนนะผมว่าจะหากล่องทั้งหมดเลยไหมนะครับเออซึ่งถามว่าในใจก็อยากหาไหมก็อยากเอาหมดเลยแหละเนาะ
เฮ้ยเพื่อนโยนหินไม้สามก้อนนี้ทำปีแองหินดีกว่ามะ
เออใช่
เกียไม้หมดหรือเปล่า <laughs> ไม้หมด
งั้นก็
ชิบหาย
เดี๋ยวรอโตแล้วกันคุณถอยมาถอยมาเดี๋ยวต้นไม้ เราขุดหินรออะตอนนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรละ ก็มีอาหารอยู่นะในนี้เดี๋ยวผมจะแบ่งไว้เป็นสามชุดแล้วกัน โอเคหิน thank you ครับ
เอ้ย แม่งเลย
อ่าคนหนึ่งจะได้สี่คนหนึ่งจะได้สามแล้ว
โดนเข้าตัวอะไรกัน
crafting table ไปไหนคุณ
ไม่รู้ครับ
คุณพี่อยู่ไหนครับคุณ crafting table คุณไม่วางอ่ะวางให้หน่อย เนี่ยวางข้างกล่องเลย ขัดใจอ่ะ
ก็
โอเคโโพนบอส เข้าตัวคุณใช่ไหม
ใช่เข้าตัวผมเดี๋ยววางให้
เซ่ในข้างกล่องเนี่ย โอโอเคครับช่างมันเถอะครับตรงตรงไหนก็ไม่เป็นไรหรอกมาเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปไหนก็ขยายเกาะของเราก่อนเลยละกันนะครับผมโดยใช้สไลด์มานะซึ่งก็ เกาะเราทำไมมันอุบาทอย่างนี้ทำไมสีทำไมมันทำไมตรงนี้มันเป็นซัมนี่ล่ะคุณ ไปขยายเกาะก่อนแล้วกันก็ขยายเป็นแบบบล็อกหนึ่งก็พอละ เออประมาณนี้ข้างๆอย่างละบล็อกนะผมด้านละบล็อกมันจะได้ด้านเท่านะเออ ทำไมไม่คะ
ขอเป็นบล็อกเต็มก่อนแล้ว
ทำไม
ก็ตก
ทำไมคุณไม่ค้าไปสแลบอ่ะคุณพี่คุณคุณไปต่อด้านบนเหรอคุณ คุณ
ต่อ
ผมไม่
คุณคุณไป
ไปเลย
เดียวนะ
ไหนคุณคุณต่อสูงกว่านี้หน่อยคุณต่อสูงกว่านี้หน่อย
ไม่ทันละต่อไปแล้วอะเดี๋ยวค่อยแต่ตอนนู้นค่อยต่อสูงก็ได้คุณ อืมทำไปกระไดขึ้นลงแม่งเลยง่ายดี
คุณ โอเคเอ้ยยังไงก็ได้อยู่เดี๋ยวก็ได้อยู่แต่มันจะมีปัญหาตอนที่เราจะขยายเกาะดิคุณ แล้วก็ขอพีเอ็กนะครับ
เดี๋ยวค่อยขุดออกก็ได้คุณ
งั้นผมขอ พี เอ็ก นะคุณโอ้ยน้ำใสมาก ใสจริงขอ พี เอ็ก นะครับ เราต้องต่อไปเกาะตรงนู้นก่อนนะครับเพื่อเราจะได้เอ่อเอาทรัพยากรไม้มาใช้ก่อนนะเพราะว่าเราคงรอตรงนี้เราน่าจะแห้งตายกันพอดีเออ
เฮ้ยชิบไอ้เหี้ยไอ้สัส
ลงโลกไปแล้ว
ไอ้เหี้ยชิปอด
ไป ก็โอเคไม่มีก็ตอนนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรละก็ฟ้าสมุทรพาครับขุดขุดหินไปเลยแล้วกัน
ไอ้เพื่อนโยนหินมาดิกูจะตอบไปโทษโยนหินมาดิ
ผมถึงแล้วโอ้โหคุณผมภาพภาพตามใจวะ เอ้ยโอ้ต้นไม้โตแล้วเฮ้ยต้นไม้โตแล้ว
ทางโคตรเหี้ยเลยเพื่อน
ตัดไม้ตัดไม้ต้นไม้ ก็คุณพีก็
กลัวอะไร มึงกลัวเหี้ยอะไร
อุ้ยไปสำรวจผมต้องไปด้วยแหละผมเป็นตากล้องอ่ะเออตากล้องต้องไปสำรวจด้วยสิ
มีเอ้ย
ตากล้องมาแล้วตากล้องมาสำรวจด้วยแล้วครับไหนครับอุ้ยโอ้โหเป็นโอ้โหอุ้ยมันเป็นอย่างนี้เหรออุ้ยแจงแจมแมวอะอุ้ยเจ๋งเอ้ยแล้วมันมีเชสมีกล่อง
มีลาวาด้วยวะ
อุ้ย Ender Pearl สองก้อนอุ้ยมี iron คุณเราเราไม่ต้องเราไม่ต้องใช้ของหินแล้วคุณอุ้ยของดีมากเราก็มี axolotl ด้วย อุ้ยเราสามารถเลี้ยงน้องได้ซึ่ง ผมฝากน้องไว้ก่อนดีกว่าก่อนที่ผมจะเผลอปิ้งน้องตายนะครับ
เออเพื่อนเอาขวานโยนมาดิ ขวานที่กูโยนมาให้มึงอะโยนมาหน่อย
เอ้ย คุณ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  คุณด้านบนมันมีขนแกะเราสามารถ craft เตียงนอนนอนได้เลยเอ้ยเรายึดตรงนี้เป็นบ้านเราเลยปะล่ะ
แต่ monster จะเกิดแล้ว
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
มึงเสร็จยังมึงอะ
เอ้ยฝนตกคุณ monster มันจะเกิดเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ่าเรามีกี่คนนะ
กูยังไม่นิ่งเล่นเลย
เรามีกันอยู่ทั้งหมด โอเคสามคนได้ขนแกะมาเก้าอันแล้วคุณ
เออ
ก็ไปคุณ
เออสาม
คุณอย่าลืมขึ้นมานะเดี๋ยวผมไปตัดไม้รอ ผมจะไปครับเตียงนอนรอคุณรีบก่อน
ไม่ใช่ไง
โอ้ my god creeper
ขึ้นไงอะเพื่อนเดี๋ยวกูทำหาขึ้นนะ รอแป๊บ
มานี่ มานี่เร็ว creeper คุง เออมานี่ มานี่มานี่ มานี่มานี่อย่าระเบิดอย่าระเบิด มานี่
เนี่ย
มานี่เอ้ยอย่าระเบิด
ขอ
มานี่ไม่ตายเหรอ
ได้หน่อยดิกู
ไม่ตายเหรอฮะฮะ เกิดทำไม ใครให้เกิดนะ เกิดขวางโลกมากเลยรู้หรือเปล่าอืมเกิดขวางโลกมาก อืม อืม อืมอืม ผมไม่น่าอุดลาวาไว้เลยคุณรู้ไหมปัญหาที่เกิดขึ้นอะไรมันไม่มีแสงสว่างแล้ว monster มันเกิด โอ้ my god โอ้โหแสงสวยมาก เป็น shader ฟรีนะผมเป็น shader ของทาง mod เลยนะเป็นของทางเกมเลยนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้ลงเสริมนะ เออ มาคุณเดี๋ยวตัดไม้ก่อนครับเตียงนอนก่อนเถอะคุณตอนเนี้ยผมว่าเราต้องครับเตียงนอนก่อน
ทำลายชีวิตที่เขา
ช่วย นรกใช่ไหมล่ะผมได้อะไรมาบ้างแป๊บหนึ่งนะครับผมได้ pickaxe เหล็กมาหนึ่งอะคุณหรือเราจะ craft โล่มาเล่นก่อนดีผมว่า craft โล่มาเล่นก่อนดีกว่าตอนเนี้ยผมว่า craft โล่มาเล่นก่อนดีกว่า ความเห็นก็ได้ตรงกัน craft หอก craft โล่มาเล่นก่อน โอเคครับมาให้คุณพีกับคุณบอสคนลันเรียบร้อยโล่ครบนะครับ โล่เช็คตอนนี้เหลือเสบียงนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมตอนนี้ผมว่าเราต้องขุดหินแล้วก็ขยายเกาะก่อนนะครับตอนนี้ผมดูทรงแล้วน่าจะต้องอย่างนั้นนะครับ โอเคผมหลังจากที่เราได้ทำการขุดหินมาสักระยะหนึ่งนะครับผมก็ได้ทำการเอาหินมาครับเป็น slab นะครับในการปูแพลตฟอร์มของเกาะของเรานั่นเองนะครับซึ่งจะเห็นว่าผมมี slab ไม่พอนะก็เลยใช้แรงงานมนุษย์คุณพีนั่นเองนะครับในการขุดหินให้กับผมนะซึ่งก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ขอวางเตียงสักนิดสักหน่อยแล้วกันแล้วก็ มาช่วยกันขุดหินนะผมเพื่อจะมาขยายเกาะของเรานั่นเองนะผมแล้วก็เผื่อในอนาคตแหละเราจะได้ใช้หินพวกนี้นะผมในการขยายไปเกาะต่อไปนั่นเองนะ ก็โอเคครับก็นั่นแหละนะครับเราก็ขุดหินไปนะครับ โอเคผมหลังจากที่ตอนเช้ามาถึงเนี่ยผมกับคุณพีคุณบอสก็ได้แบ่งงานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะซึ่งผมก็จะอธิบายการแบ่งงานของพวกผมนะซึ่งคุณพีกับคุณบอสนะผมเขาจะอยู่ที่บริเวณแห่งนี้นะผมเพื่อปลูกต้นไม้และฟาร์มทรัพยากรไม้เพิ่มเติมนะผมแล้วก็ตกแต่งที่นี่นิดหน่อยนะครับแล้วถามว่าผมจะทำอะไรผมก็จะทำหน้าที่ที่สำคัญที่สุดในสกายบล็อกแห่งนี้จะเรียกสกายบล็อกได้หรือเปล่านะมันก็เป็น sky chest นะเนาะก็ สิ่งที่ผมจะทำก็คือผมจะขุดหินนะครับผมเพื่อเอาทรัพยากรหินเนี่ยไปใช้ขยายแพลตฟอร์มนะผมแล้วก็ต่อบล็อกไปที่เกาะแห่งอื่นนะผมก็น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ตัดเลยแล้วกันนะครับผม โอเคผมหลังจากที่ผมได้ทำการขุดหินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยผมก็ได้ทำการ craft เป็น slab เพื่อมาแจกจ่ายกับประชาชนของผมนะครับผมซึ่งก็จะมีคุณพีคุณบอสสองคนนั่นเองนะครับซึ่งผมก็ต้องขุดหินใหม่นะครับเพื่อที่จะมาขยายกองของผมเพราะว่าพวกเขาปล้นไปหมดเลยนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำการแบ่งหน้าที่กันชัดเจนแล้วนะครับผมซึ่งคุณพีกับคุณบอสเนี่ยเขาจะเป็นคนสำรวจนะครับผมส่วนผมก็จะขยายเกาะเกาะของผมนี่แหละเออเอาง่ายนะครับผมตอนนี้ก็จะ craft เป็น slab เพื่อมาขยายนะครับก็ตอนนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ขออนุญาตขยายเกาะเลยแล้วกันนะก็ฝากสมุดภาพครับ ซึ่งผมจะทำอย่างนี้ด้วยนี่นะครับ ไม่รู้ว่าไฟแสงไฟมันออกได้หรือเปล่านะ แต่ก็น่าจะออกได้แหละ ซึ่งผมไปดูหน่อยว่าคุณบอสคุณพีเขาเจออะไรบ้างนะครับ โอ้ยตรงนี้มี monster เต็มเลย ทำไมเราไม่เอา axolotl มาเลี้ยงตรงนี้น่าเอาน้องมาเลี้ยงตรงนี้มากเลยนะ เฮ้ย
ใช่ใช่
คุณบอสเจอเพชรเหรอโยโฮ อันนี้คุณพี คุณพีเจอเพชรเหรอโยโฮ ร้องไงต่อไม่รู้ เอ้า
กำลังวิ่งเลยเฮียแล้วก็แล้วคราวนี้ก็เดินเบรก
ลื่นนะคุณลื่นนะ
อากาศ
ลื่นนะ ลื่นนะคุณ
<laughs>
ลื่นลื่นไปคุณเดี๋ยวเราไปสำรวจกล่องตรงนู้นก็ได้ กล่องปิดตรงนู้นก็ได้ โอเคผมหลังจากที่เราได้ทำการไปสำรวจมาเนี่ย ผมก็ได้ทำการมาขุดหินเพื่อเอาไว้การสำรวจครั้งหน้านะครับผม ซึ่งผมก็จะขุด cobblestone ไว้ประมาณชุดกว่าๆเลยนะครับ เพื่อใช้ในการ craft เป็น slab นะครับผม ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตเนี่ยเราจะไปสำรวจที่ไหนอีกหรือเปล่านะครับ แต่ก็น่าจะต้องไปแหละเนาะ เพราะว่าทำเป็นคลิปอะเนาะ เออ ซึ่งผมก็จะฟาร์มไว้ระดับหนึ่งนะครับผม ซึ่งก็จะฟาร์มไว้เพื่อไปเกาะอื่นนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็จะ craft เป็น slab นะครับ เพิ่มเติมนะครับ เอาไว้ไปขยายเกาะอื่นนะครับ แล้วก็ตอนนี้มันก็เริ่มใกล้มืดละ แล้วก็ปัญหาอีกหนึ่งปัญหาที่เราเจอบ่อยมากๆเลยก็คือ monster มันเกิดนะครับผม ก็เลย craft torch มาเพื่อปักไฟไม่ให้ monster มันเกิดนะครับ ซึ่งผมก็จะปักไปแบบนี้เลยนะครับผม ก็ไม่ได้ปักถี่กันขนาดนั้นนะ ผมก็จะปักห่างๆกันนะ เพื่อให้ monster มันเกิดน้อยลงนะครับผม เออ ซึ่งผมก็จะผมไม่ได้ปักแค่ทางตรงนี้นะผม ผมก็จะไปปักอีกทางหนึ่งเช่นกันนะผม ซึ่งนั่นแหละ อีกทางหนึ่งก็ที่ว่าก็คือทางด้านหน้านั่นแหละนะครับผม เออ ทางตรงนี้นั่นเองนะครับ monster มันเกิดเยอะนะตรงนี้ เห็นอย่างนี้มันเกิดเยอะมากเลยนะ ซึ่งแก้ปัญหาได้เรียบร้อยนะผม เกี่ยวกับ monster เกิด คุณพีไปไหนแล้ว
อยู่ป่าไม้แดง
ป่าไม้แดงอ่ะเอาคุณต่อไปแล้วเหรอ
ถึงละ
โอ้ยเอาแล้ว
โอ้ยเหี้ย
ไปสำรวจด้วยครับโอ้ยคุณพีเขาแบบแอบทำงานเงียบๆว่ะ คุณพีเขาเงินเออเขาเรียกอะไรเดินงานไว มาเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยต่อมาทำเหี้ยอะไรมันมันไม่มีเหี้ยอะไรเลย
มาเดี๋ยวเราไปสำรวจเขาแป๊บหนึ่งว่าเขาไปทำอะไรนะครับ ไปสำรวจแป๊บหนึ่ง เอ้ยอะไรอะม้าเหรอ
ไม่ใช่หมาซอมบี้
เนี่ยมันก็มีปัญหา
โอ้ อันนี้คือเกิดตามธรรมชาติหรือว่าไงคุณ
อะไรอะ
ซอมบี้
ธรรมชาติครับ แต่ธรรมชาติ
โอเค งั้นก็ฆ่าเลยแล้วกัน ก็โอเคครับตอนนี้เอ้ยแต่ไบโอมโอ้ อย่าคุณอย่าตัดต้นอย่าตัดต้นใหญ่คุณ
ต้นใหญ่แบบเป็นราคาเลย
ต้นใหญ่มันจะทำให้แบบภาพมันดูไม่สวย เกมมันดูไม่สวย
ต้นเล็กต้นเล็กต้นเล็กตัดต้นเล็ก
เออผมเอาต้นนี้ไว้แล้วกัน งั้นต้นนี้ก็ก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละเนาะไปคุณไปเราขึ้นไปเถอะ เออคุณอย่าตัดหมดนะย้ำไว้ก่อนเลย พอละแค่นี้แค่นี้ก็แค่นี้ก็พอละ
เอาแค่ ต้นโอ้โหคุณต้นยักษ์ก็มีดิ
แค่นี้ก็พอแล้ว
ไม่ตัดหรอกต้นยักษ์อะ
ปล่อยไว้เถอะปล่อยไว้เถอะโอเคผมหลังจากที่ผมได้ทำการสำรวจเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนี่ย ผมก็ได้ทำการจะกลับไปที่บ้านแสนสุขของเรานั่นเองนะครับผม ซึ่งก่อนที่เราจะกลับเนี่ย ผมก็ได้คิดไว้ว่าจะหากล่องอีกกล่องหนึ่งเพื่อ ฟาร์มนะผมพอคลิปนี้มันก็จะใกล้ถึงเวลาจบแล้วเนาะผมก็ได้ทำการเลือกเป็นกล่องปิดตรงนี้นะผมซึ่งผมก็จะเลือก mark ไว้ก่อนนะผมเพราะว่าผมไม่มีทรัพยากรหินเพิ่มเติมนะในการแบบต่อขึ้นไปถึงตรงนั้นนะผมซึ่งหลังจากนี้ผมก็น่าจะฟาร์มหินยาวๆเลยนะครับผมแล้วก็แวะเอาของมาเก็บนิดหน่อยนะครับก็น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ตัดเลยแล้วกันนะครับ
เชียเตะกล่องรูนบล็อก
เราจะฟาร์มใยแมงมุมนะครับไว้ตกปลานะครับ
อ้าวแม่
นี่แน่โอ้โหใยแมงมุมตกโลกต่อหน้า โอ้ creeper โอ้โหเต็มเลยระยำจัด
โอ้แม่
โอ้ man นี่ผมตีน้องตกโลกคุณ ผมเองคุณผมเอง ผมเองโอ้ยซอมบี้งูงูซอมบี้งูงู เฮ้ยไม่เป็นไรเนี่ยโอ้ยพังนิดหน่อยปล่อยผ่านเองน้องคุณ พังน้อยพังน้อยเดียวพังเยอะเอ้ย โอ้ยเซเยอะ เอาเซคุณตีตีมันใครเอา spear มาตีมัน เอาเอาดาบซี่เอาดาบซี่ spear ของมันยาวอ่อนอย่าเล่นอย่าเล่น spear
ผมชอบผมชอบ
โอ้เซเลือดครึ่งหลอดเลือดครึ่งหลอดโอ้ my god
ใครไม่ชอบ
อ่า โอ้ยเยอะจัดเลยไม่ไหวแล้วคุณเลิกคุณคุณเออวิ่งถือหอกวิ่งไปเลยคุณวิ่งไป
Assemble.
นี่นะครับคนแรกที่ใช้หอกนะครับเฮ้ยทำไม โอ้ย โอ้ยพ่อหนุ่ม spear โอ้พ่อหนุ่ม spear ผมโอ้ my god bro พ่อหนุ่ม spear ผม โอ้ยพ่อหนุ่ม spear โอ้ยคุณ โอ้โหได้ช็อตแล้วเนี่ยฮาเลยช็อตนี้พ่อหนุ่ม spear มีร้อยช็อตมีร้อยช็อตได้ฮามาชาฮอตมาชาฮาช็อตนี้ว่ะ
ไปครับไปครับ ไปครับ ไปครับพ่อหนุ่มมาจิ้มฟัน
ครับ ได้ช็อตแล้วเนี่ยได้อะไรเนี่ยพ่อหนุ่มมาจิ้มฟันเอาเอาเลยชื่อนี้โอ้ยอันเมื่อกี้ฮาจริงผมพูดตรงๆชา spear อย่างเท่เมื่อกี้ผมแบบจะพลาดเลยแบบเฮ้ยเฮ้ยเขาแล้วผู้กล้าเริ่มเริ่มโหดแล้ว spear วิ่งใส่
ฮัลโหล
สรุปสรุปสรุปโดนสกัดอารมณ์ตกตกตายก่อนโอเคผมหลังจากที่ตอนเช้ามาถึงเนี่ยผมก็ได้ทำการว่าจะ
ผมกล้ามาจิ้มฟัน
craft ดาบเพื่อไปสำรวจนะผมซึ่ง ผมมีแผนกับคุณพีคุณบอสว่าจะไปสำรวจกล่องที่ปิดอยู่ตรง นั้นนะผมตรงนั้นตรงไหนตรงนี้นั่นเองนะผมที่ผม mark ไว้ตอนตั้งแต่ตอนอยู่ป่าไม้แดงนะผมซึ่ง ผมก็จะต่อขึ้นไปนะผมซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าด้านในจะมีอะไรนะแต่แบบเดาได้เลยว่ามันต้องมี monster แน่นอนนะเพราะว่ากล่องมันปิดอะเนาะซึ่งผมก็ได้ทำการต่อขึ้นไปกับคุณบอสสองคนนะนะเพราะว่าคุณพีเดี๋ยวตามมานะเพราะว่าเขากำลัง craft อุปกรณ์อยู่นะครับผมเออหรือว่าอาวุธหรือดาบ ซึ่งเหตุการณ์หลังจากนี้จะเป็นยังไงให้แบบภาพมันบรรยายแล้วกันผมขี้เกียจพากย์แล้วก็โอเคผมตัดเลยแล้วกัน ผมได้ยินเสียง monster ว่ะมันใช่ไหมวะคุณ เฮ้ย
อ่าลองดู
คุณอย่าถือ spear อย่างนั้นสิเดี๋ยวก็จิ้มเดี๋ยวก็จิ้มตูดผมหรอ โอ้โห นี่แน่เอายิงกันเองแล้วโอ้โหสู้เอาเซ่เซ่ เอา กูไม่ไหวกับพวกมึงแล้วนะเว้ย สู้กัน เอ้ยไม่มีทอดไม่มีทอดเอ้ยมีเพรสมีเพรส โอ้โห enchant ด้วย แล้วดูดิเฮ้ยยิงมันโจมตี
มีเหล็กไหมล่ะ
ตูม มา ขั้นตอนแรกเคลียร์ใยแมงมุมครับ
แต่มันเท่
โอเคครับผมหลังจากที่ผมได้ทำการเคลียร์ monster เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยผมก็ได้ทำการมาเคลียร์ใยแมงมุมต่อเลยนะเพื่อเอาใยแมงมุมเนี่ยมา craft เป็นอุปกรณ์อย่างอื่นได้เพิ่มเติมนะผมเช่นเบ็ดกับธนูนะผมสองอย่างนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะที่เราต้องใช้ใน late game นะซึ่งเราก็เคลียร์ปัญหาเรื่องทรัพยากรไม้ได้แล้วแหละเพราะว่ามันมี skeleton นะเนาะเราสามารถเอ่อฆ่าเขาเพื่อเอามา craft เป็น bone meal แล้วปลูกต้นไม้ต่อได้นะครับเออก็น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ฟังผมพูดไปแล้วกันมามามาเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวก็จะเดี๋ยวก็น่าจะแบบใกล้จะครบเวลาแหละน่าจะถึงน่าจะแบบใกล้ ครบเวลาปิดแล้วล่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปก่อนที่เราจะจากลากันในคลิปนี้นะครับก็ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนคนคน
โอ้เพิ่มให้เสร็จก่อนเถอะ
คนลงมานี่ก่อนคนมามาเบิ่มมาตรงนี้กับผมคนหนึ่งหน่อยมาช่วยกันเคลียร์พื้นที่หน่อย มาเดี๋ยวแบบคุณมาเคลียร์คุณลงไปขุดหินด้านล่างหน่อยคุณคุณทำบันไดบันไดใหม่เนี่ยเนี่ยคุณขุดขุดออกหมดเลย ที่เป็นหินแบบ งอกงอกงอกแบบน่าเกลียดน่าเกลียดอะขุดออกให้หมดเลยไม้รวมถึงไม้ด้วย นะครับปลูกเลยครับใช่คุณปลูก
ผมเอ่อ
ใช่ครับอย่างนั้นแหละคุณเดี๋ยวผมจะตัดรัวๆ ตูม ออกไม่หมดด้วยไอ้ยะ ไปให้หมด โอเคอย่างนั้นแหละครับปั๊มไม้กันสักแป๊บละกันนะครับก็ ฟ้าสวดภาพครับตามสูตรนะครับ อืมเคลียร์ต้นให้หมดนะครับเอ้ยคุณอย่าเพิ่งสแปมปลูกเลยครับให้ผมเคลียร์ไอ้เศษเศษดอกต้นไม้ใบไม้ก่อน สวยๆเอออย่างนี้ละแม่เออดูดีขึ้นมามั่งอะ อ่ะเล็มใบนิดหนึ่งเล็มใบนิดหนึ่งตกแต่งหน่อยตกแต่งหน่อย นี่นะครับเอ้ย
ติกอะ
ก็สวนเราก็จะประมาณนี้ครับก็ดูดีขึ้นเยอะอาจจะเห็นแก่น้องแก่เดินแบบ เดินเข้าแคมป์ไฟก็เป็นเรื่องปกติแล้วกันน้องก็หาที่อบอุ่นนะครับเออ ก็ประมาณนี้นะผมแล้วก็น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วเนาะซึ่งก็น่าจะเหลือแค่แบบขุดแร่นะไปขุดแร่ตรงนู้นเฉยๆนะครับ ขุดแร่เรามีเหล็กหรือเปล่า เอ้ยเนี่ยเหล็กอยู่ในตัว คุณเอาไม้เอาไม้มาเผาเลยครับ ไม้ที่ได้มาเผาเลย เอ้ยคุณใส่คุณใส่กล่องไว้คุณใส่กล่องไว้ใส่กล่องไว้ก่อนรวมยอดก่อนมีทั้งหมดเท่าไหร่ เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวค่อยมาทำต่อแล้วกัน part นี้ก็แบบปล่อยไว้ก่อนแล้วกันนะครับเออ
โอเค
นะครับ ก็พวกผมก็จะไม่มีการมาเล่นต่อนะไม่มีการแบบอัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะก็จะแบบเล่นก็จะ stop เกมไปเลยนะครับก็แค่จะไปหาข้อมูลวิธีการทำฟาร์มต่างๆแล้วก็อาจจะไปดูคำอธิบายของ mod นี้เพิ่มเติมนะว่าแบบมันมีอะไรบ้างนะครับเออ เพราะว่าผมก็ไม่ได้อ่านละเอียดขนาดนั้นซึ่งผมไม่ได้อ่านถึงขั้น ไม่ได้อ่านว่ามันมีกี่เกาะนะครับก็เดี๋ยวผมจะไปอ่านนั่งอ่านเพิ่มเติมนะแต่ก็ไม่ใช่ตอนนี้นะผมเออประมาณนี้เราก็ได้ pickaxe มาประมาณนี้นะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปขุดแร่ตรงนู้น part หน้านะหรือจะดู part นี้เลยไปขุดแร่ part นี้เลยไหมคุณไม่ขี้เกียจหรอไปขุดเลยแล้วกัน นอนก่อนไหมหรือว่าเอาไง
ทำเด็กตอนเดียว
คาเลก้อนเดียวอ่ะเนี่ยผมเผาอยู่เนี่ย
โอเคทำ part หน้าก็ได้
โอเคค่อยทำ part หน้าแล้วกัน part นี้ก็แบบน่าจะหอมปากหอมคออะไรมันน่าจะมีซัมนี่แหละนอก part นี้ใช่ไหม โอ้ยสิเอาอย่าตีกันหยุดตีกันหยุดตีกันโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้
เป็นโรคจิต
โลกจิต
ติดโรค
โลกจิต
โดยกัน
ก็ประมาณนี้แหละเนาะประเด็นเด้อก็นะครับก็น่าจะจบน่าจะมีเท่านี้แหละนะสำหรับคลิปนี้ก็ถามว่าถ่ายเป็นยังไงบ้างผมส่วนตัวผมก็มองว่ามันมั่วอยู่นะก็ขอโทษแล้วกันนะเพราะว่ามันเป็นเพิ่งเริ่ม
ไม่แรงอ่ะเพื่อน
เพิ่งเริ่มซีรีส์อะนะก็ผมก็เลย
ไม่แรงอ่ะยอม
จับเก็ตหรือว่าจับทางการถ่ายไม่ค่อยถูกนะก็
เราต้องเล่นกับขี่ม้าเว้ยอะไรเนี้ยแรงของจริง
โอเคผมเป็นไงบ้างนะสำหรับคลิปวิดีโอในรอบนี้ก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นแรงใจกันด้วยแล้วกันนะผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน
เฮ้ยเพื่อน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  เพื่อน คนไหนคนไหนคนไหนอย่าเพิ่งคนไหนคนไหนคนไหนอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่ง
อะไรคุณ ไม่ละครับไม่ละครับ
มีมีอะไรให้ดูมีผมมีอะไรให้ดู
เอ้ยไม่เอาไม่เล่นเดี๋ยวก่อไฟไหม้โอ้ไม่ดอกไม้เผา เผาไฟ ก็โอเคครับ
ให้ดู
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นแรงใจกันด้วยแล้วกันนะเจอกันครับผมเฮ้ย